สวัสดีครับ ตัวอย่างแรก Ironheart มาแล้วนะพี่ได้เลย เรามาดูว่ามีอะไรอยู่ในตัวอย่างแรกของ Ironheart บ้าง Ironheart เนี่ยมีกำหนดฉายวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะ Fantastic Four 24 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นมิถุนากรกฎาคมมันเป็นเดือนต่อเดือนเลย ยังไงก็ต้องเก็บครับ ซึ่งถ้าย้อนไปเนี่ยตัวละคร Ironheart เนี่ยจะเปิดตัวครั้งแรกใน Black Panther ใช่ไหม Wakanda Forever ซึ่งผมเห็นนะครับในข่าวเขามีการพูดถึงคอนเซปต์ของตัวซีรีส์ Ironheart นั่นก็คือเขาจะเล่นกับมุมมองเรื่องของเทคโนโลยีกับเวทมนต์ก็คือในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็นแล้วว่าตัวร้ายของซีรีส์ Ironheart คือ The Hood ซึ่งตัวละคร The Hood เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาใน MCU โดยคนที่มารับบทก็คือแอนโทนี เรมอสและในตัวอย่างเนี่ยก็ได้เห็นพลังของ The Hood มากพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นการหายตัวได้ แล้วก็ยิงลูกกระสุนในการ์ตูนเท่อยู่นะ ยิงลูกกระสุนเวทมนต์ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวละคร The Hood นะครับชื่อของเขาคือ Parker Robbins Parker Robbins ก็คือวัยรุ่นโหลยถ้วยคนหนึ่งนะครับที่ทำตัวเป็นหัวขโมยเกเรไปเรื่อย เขาเริ่มหลงไหลในพลังพิเศษเนี่ยจากการที่ครั้งหนึ่งเว้ยเขาไปเห็นอิเล็กโทรกับแดร์เดวิลเนี่ยสู้กัน แล้วอิเล็กโทรเนี่ยโหใช้พลังเหนือมนุษย์ใช่ป่ะเป็นไฟฟ้าบิงบังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดการกับแดร์เดวิลลงได้ มันก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ปาร์เกอร์โรบินส์เนี่ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยพลังเหนือมนุษย์นี่แม่งแบบโคตรจะเจ๋งอะไรประมาณนั้น โดยที่ชีวิตของพาร์เกอร์เนี่ยก็เฮงซวยมาโดยตลอด พ่อก็ตายแม่ก็ต้องมาป่วยอีก ด้วยความที่แม่ป่วยเขาก็ต้องดูแลแม่ใช่ไหมครับ มีค่าใช้จ่ายก็เยอะแยะ แถมการงานเขาก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ได้เป็นโลเป็นพายอะไรนะครับ ก็เป็นวัยรุ่นเก่งมาเลยเกเรขโมยของขโมยเขิงอะไรไปเรื่อย อยู่มาคืนนึงปาร์เกอร์กับลูกพี่ลูกน้องเขาจอห์นคิง ในวันนั้นเนี่ยจอห์นคิงเขาก็เหมือนมี location มาอัปเดต อารมณ์แบบเฮ้ยเนี่ยมันมีอยู่ที่นึงเป็นโกดัง มีคนบอกข้างในเนี่ยแม่งมีของมีค่าเยอะเลย คือปาร์เกอร์กับจอห์นคิงนี่คือเป็นเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเขาแบบเชื่อใจกันมากสนิทกันมาก ได้ยินแบบนั้นก็คือแบบตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยได้เลยได้ที่งัดไหนงัดกันพี่ว่าดีผมก็เอาด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ปาร์เกอร์กับจอห์นคิงก็เลยตัดสินใจอ่ะย่องเบาเข้าโกดังแห่งนั้นนะครับแล้วเพื่อที่จะเข้าไปปล้นของมีค่าออกมาตามเรื่องตามราวไปนะแต่เมื่อไปถึงทั้งคู่ก็ต้องตกใจเพราะว่าข้างในอะครับมันมีเหมือนวงแหวนอักขระโบราณเขียนอยู่ที่พื้นบรรยากาศนี่หลอนเลยแบบกุ๊กกูเลยอะประมาณนั้นเลยแต่ไม่ทันที่จะได้คำตอบเลยครับอยู่ๆก็เหมือนมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นมีปีศาจโผล่ออกมาตนหนึ่งซึ่งปีศาจตัวนั้นก็คือนิซันติ ตัวปีศาจนิซันติเนี่ยมันลอยออกมาจากขระโบราณตรงพื้นนั่นแหละตัวจอห์นคิงก็ตกใจตัวปาร์เกอร์เองก็ตกใจไม่รู้ทำไงถือปืนอยู่ในมือใช่ไหมมันก็ลั่นไกเลยซัดเข้าหน้าแงตัวปีศาจเนี่ยปั๊ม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 สรุปปีศาจนิซันติไม่ก็ตุยจริงด้วยนะแต่แทนที่ปาร์เกอร์จะกลัวแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเป็นคนปกติอ่ะก็จะแบบเฮ้ยปีศาจลอยออกมาจากขระเราอย่าไปยุ่งดีกว่ายิงปั๊บแล้วก็วิ่งหนีไม่ปาร์เกอร์เป็นคนที่เขามีหัวใจแห่งโจร อยู่ในอกแบบเต็มเปี่ยมเขาเห็นศพปีศาจนิซันติเนี่ยเขากลับรู้สึกว่าไหนไหนไอ้ปีศาจเหี้ยนี้ก็ตายไปแล้วอ่ะงั้นผ้าคลุมรองเท้าบูทกูขอแล้วกัน <laughs> กูขอแล้วกันผ้าคลุมรองเท้าบูทเนี่ยไอ้ปีศาจเหี้ยเนี่ยมันลอยออกมาจากขละแล้วมันดูเก่าดูโบราณดีน่าจะขายได้ราคา feel นั้นเขาก็เลยแบบโด้ผ้าคลุมกับรองเท้าบูทปีศาจนิสันติมาแต่ชีวิตก็เหมือนเล่นตลกกับปาร์เกอร์นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งปาร์เกอร์โดนตามกระทืบเพราะเขาเนี่ยก็เคยไปก่อเหตุปล้นนะครับแล้วก็ไปกระทืบก่อนเลยมาเอาคืนด้วยจำนวนที่มากกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็สู้ไม่ได้เลยครับเขาก็ใส่เกียร์หมานะครับวันนั้นเขาก็ใส่เกียร์หมา วิ่งหนีพร้อมกับหยิบของมีค่าติดไม้ติดมือไปด้วยคนมันกลัวหนีตายอะนะ กลัวโดนกระทืบตายไอ้ห่วงของมีค่าก็ห่วงก็หยิบคว้าอะไรได้ก็คว้าไอ้เสื้อฮูดเนี่ยกับรองเท้าบูทของปีศาจนิสันติติดมือมาด้วยมือข้างหนึ่งหอบฮูดมือข้างหนึ่งหอบรองเท้าบูทวิ่ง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 ไอ้ครั้นจะวิ่งเท้าเปล่าไปเรื่อยๆมันก็แบบเจ็บตีนไง ก็เอารองเท้าบูทใส่นะใส่ไปก่อนไม่เป็นไรหรอกของโบราณยังไงก็เก่าอยู่แล้วกูใส่ก่อน feel นั้นนะครับแต่พอใส่รองเท้าบูทปั๊บกลายเป็นว่ารองเท้าบูทนั่นน่ะทำให้ปาร์เกอร์ลอยได้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนเป็นพลังพิเศษที่เขาเคยอยากได้มาโดยตลอดเขาก็เลยเอ้ยไหนๆใส่รองเท้าบูทแล้วทำให้บินได้แล้วใส่ผ้าคลุมด้วยพอใส่ผ้าคลุมปั๊บปรากฏว่าผ้าคลุมนั้นก็ทำให้เขาหายตัวได้จนทำให้ในวันนั้นนะครับปาร์เกอร์ก็หนีพวกไฮด้าออกมาได้สำเร็จนะไม่โดนลมประชาตีน <laughs> นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ปาร์เกอร์รับรู้แล้วว่าไอ้ผ้าคลุมกับรองเท้าบูทอันเนี้ยมันเป็นของวิเศษเว้ยมันทำให้ตัวปาร์เกอร์มีพลังเขาก็เอาพลังนั้นนะครับไปใช้ออกปล้นก่ออาชญากรรมในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นจนตำรวจเนี่ยทนไม่ไหวต้องออกหมายจับแต่ด้วยความที่ตัวปาร์เกอร์เองออกปล้นออกก่ออาชญากรรมและแบบเป็นปริศนามากเลยตัวตำรวจเขาไม่รู้ว่าผู้ร้ายคือใครชื่ออะไรก็ไม่รู้ตำรวจเขาก็เลยตั้งชื่อให้เองนะครับโดยที่ให้ฉายาปาร์เกอร์โรบินว่า The Hood ตามลักษณะนะครับแบบออกปล้นใส่ hood อะไรอย่างนั้นจนในที่สุดเขาก็กลายเป็นโจรที่ร่ำรวยมากเขาได้เงินจากการใช้พลังตรงนี้ออกปล้นออกก่ออาชญากรรมเยอะมากจนเขามีเงินมากพอที่จะสามารถตั้งองค์กรของตัวเองแล้วไปซื้อตัวเหล่าวายร้ายมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวปาร์เกอร์โรบินส์เนี่ยเขารวยจัดๆจ่ายเงินเป็นฟ่อนๆนะซื้อตัวพวก villain ต่างๆเข้ามาอยู่ในแก๊งตัวเองแต่เรื่องร้ายที่ปาร์เกอร์จะต้องเผชิญก็คือพลังจากผ้าคลุมและรองเท้าบูทที่มาจากปีศาจนิสันติเนี่ยมันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงตัวเขากับ Dark Dimension หรือมิติมืดมันเลยส่งผลให้ The Hood นะครับโดนดอมามูเพ่งเล็งคือดอมามูเนี่ยเขาต้องการหาเหมือนคล้ายๆตัวแทนเขาในการทำการต่างๆบนโลกมนุษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น The Hood ก็โดนดอมามูใช้เป็นเบี้ยแล้วก็เป็นสะพานในการเข้ามารุกรานโลกโดยที่ในตัวอย่างครับมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เป็นหลังของ The Hood นะครับแล้วก็แบบเหมือนโอ๊ยเหมือนกำลังบิดกำลังอะไรนี่ไม่ใช่เกลื่อนนะ <laughs> นี่ไม่ใช่เกลื่อนนะครับแล้วก็ไม่ใช่ tattoo ธรรมดา อันนี้ก็คือเป็นฉากที่เหมือนกับว่าตัวหนังเขาให้เราเห็นนะว่า The Hood เนี่ยมันจะมีส่วนที่คล้ายกับใน comic อยู่ ซึ่งในการ์ตูนนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัว The Hood เนี่ยเขาเหมือนคล้ายๆกับเหมือนสูญเสียพลังไปช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องไปขอยืมพลังจากแมนเฟสโตซึ่งถ้าตัวซีรีส์จั่วมาแบบนี้มันก็มีความเป็นไปได้ว่าในซีรีส์ Ironheart เนี่ยอาจจะมีการพูดถึงหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับดอมามู Dark Dimension หรือว่าแมนฟิสโตเพิ่มเติม เพราะว่าตัวละครแมนฟิสโตเนี่ยก็จริงๆ ถูกพูดถึงหลายครั้งแล้วนะ อย่างน้อยๆ เท่าที่เราจำได้ก็คือในซีรีส์ WandaVision ถูกไหมครับ แล้วก็ในซีรีส์ Agatha Darkhold Diary ก็มีการจั่วและพูดถึงแมนฟิสโตมาแล้ว ซึ่งไอ้แผลบนหลังไอ้ลายตรงเนี้ยบนหลังของ The Hood เนี่ยก็น่าจะเป็นซีนที่เหมือนกับพลังของแมนเฟสโตครับเริ่มเข้าครอบงำ The Hood มีซีนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือซีนนี้นะครับเราจะเห็นตัวละครลิลินะกับชุดเกราะของเขา แล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นเหมือนโฮโลแกรมใช่ไหมคล้ายๆเหมือนโฮโลแกรมเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งใน comic อะครับลิลิเขามีเพื่อนสนิทอยู่ นั่นก็คือนาตาลี เดิมทีแล้วเนี่ยนาตาลีอะครับคือเพื่อนซี้ของลิลิเลยนะ แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่ตัวลิลิแล้วก็นาตาลีแล้วก็พ่อเลี้ยงของลิลิเนี่ยเขาไปเหมือนแบบไปปิกนิกสวนสาธารณะกันอะไร feel นั้น แต่บังเอิญว่ามันซวยในวันนั้นก็คือมันมีกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุกราดยิงกันในสวนสาธารณะตรงนั้นพอดี ในจังหวะที่วัยรุ่นกราดยิงกันนะครับ ตัวพ่อเลี้ยงของลิลี่เนี่ยเขาก็เหมือนช่วยเด็กๆไว้อะนะด้วยความที่เสี้ยววินาทีก็ช่วยเด็กๆก่อนกระโดดคว้า มันก็ส่งผลให้ตัวนาตาลีแล้วก็พ่อเลี้ยงของลิลี่เนี่ยโดนลูกกระสุนเสียชีวิตในวันนั้นเลย แน่นอนนะครับว่าจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็ทำให้ลิลี่เหมือนแบบเสียใจมากเว้ยจนนำไปสู่แรงบันดาลใจในการอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของลิลี่และตัวละครลิลี่นะครับก็มีแรงบันดาลใจในการอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆ มันก็มีความคล้ายคลึงกับตัวปาร์เกอร์หรือเดอะฮูดอยู่นะ แค่ว่ามันเหมือนคนละฝั่งกันเท่านั้นเอง ก็คือในช่วงที่นาตาลีเสียไปแล้ว แล้วก็พ่อเลี้ยงเขาเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นข่าวในทีวี เป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รวมพลังกันปราบเหล่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยข่าวตรงนั้นมันก็เลยเหมือนจุดไฟให้ลิลิเธอก็คิดเหมือนกับประมาณว่านี่แหละคือโชคชะตาของเธออะไรประมาณนั้น ซึ่งในการ์ตูนเนี่ยครับตัวละครลิลิเป็นตัวละครที่เหมือนเก่งตั้งแต่เด็ก ซึ่งความอัจฉริยะบวกความเก่งของลิลิเนี่ยมันก็ดันไปเข้าตาของโทนี่สตาร์กโทนี่สตาร์กก็เลยมาหาลิลินะครับจนสุดท้ายโทนี่สตาร์กก็รับปากดูแลลิลินะครับแล้วก็เหมือนกลายเป็นพี่เลี้ยงกึ่งอาจารย์ของลิลิไป โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับโทนี่สตาร์กเนี่ยเขาเหมือนมีการปะทะต่อสู้กับแคโรลเดนเวอร์สนะครับแล้วก็เหมือนโคม่าอยู่ตัวลิลิเนี่ยเขารู้สึกว่าในช่วงที่ไอรอนแมนไม่อยู่เนี่ยมันต้องมีใครสักคนในการสืบสานเจตนารมณ์ของไอรอนแมนตัวลิลิเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยนี่มันเป็นโอกาสของฉันแล้วนะอยากจะคว้าโอกาสนี้ไว้เองฉันอยากจะเป็นคนสืบเจตนารมณ์ของโทนี่สตาร์ก เอง แต่ถึงแม้ว่าลิลิจะเป็นคนเก่งและเป็นอัจฉริยะก็จริง แต่ว่าเธอก็ยังประสบการณ์น้อย แล้วก็ฐานะก็ไม่ได้ดีถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้การพัฒนาชุดของลิลิเนี่ยติดติดขัดขัดพอทำนี่ได้ก็ขาดฟังก์ชันนั้น ระบบปฏิบัติการแบบโทนี่สตาร์กก็ไม่ค่อยมี ในขณะที่ลิลิเหมือนกำลังแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็ มี AI ของโทนี่สตาร์กเนี่ยเข้ามาหาเธอ แล้วก็เนี่ยครับ AI ของโทนี่สตาร์กก็คอยช่วยให้คำแนะนำจนสามารถพัฒนาชุดเกราะของตัวเองได้สำเร็จ จนกลายมาเป็น Ironheart ซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ในที่สุด แล้วก็ตัว AI ของโทนี่สตาร์กเนี่ยครับก็คอยช่วยเหลือลิลี่และพัฒนาอะไรต่างๆอีกมากมาย จนสุดท้ายก็กลายเป็นเหมือน AI นาตาลีไปในภายหลัง ซึ่งตัวละครที่เหมือนเป็น เหมือน AI เหมือนเป็นโปรเจคเตอร์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นนาตาลีเพื่อนเขานั่นแหละ อีกซีนหนึ่งนะครับที่สามารถบอก position ระหว่าง The Hood กับลิลี่ได้พอสมควรนะก็คือซีนนี้ The Hood เนี่ยกำลังยืนอยู่ต่อหน้าลิลี่นะแล้วก็ถือเงินปึ้งหนึ่ง ยื่นให้ลิลี่เพราะอย่างที่บอกไปนะว่าลิลี่เป็นคนฉลาดและเก่งก็จริงแต่ว่าบ้านนางไม่มีตังฐานะไม่ดี ไม่มีตังไปพัฒนาชุดกงชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นซีรีส์อ่ะเขาน่าจะเปิดหัวด้วยความที่ลิลี่เป็นคนที่ฉลาดและบ้านจนนี่แหละนะครับก็พยายามหาทุกวิถีทางในการ หาเงินนะทำวิถีทางในการหาเงิน ซึ่งก็ดูเหมือนว่า The Hood เนี่ยจะพยายามซื้อตัวลิลี่เข้ามาร่วมทีมกับเขานะครับเพราะฉะนั้นไอการที่ The Hood ได้พลังมาแล้วออกปล้นจนร่ำรวยตั้งแก๊งอาชญากรของตัวเอง ซื้อตัว villain เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยก็น่าจะมีการพูดถึงอยู่ในซีรีส์ด้วยนะครับซึ่งในตัวอย่างก็มีการบอกชัดเจนอยู่นะครับเริ่มมาลิลิเหมือนโดน ทดสอบแฮกลิฟนะครับ <laughs> เป็นบททดสอบแฮกลิฟนะครับพอแฮกลิฟได้ปั๊บตัวปาร์เกอร์ก็ออกมาพร้อมแบบเอ้ยตกลงยื่นเงินให้ มีการพยายามพูดหวานล้อมประมาณว่าแบบเฮ้ยเข้าใจ เธออยากให้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเธอเจ๋งเธอเก่ง เธอมีของดีอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับชักจูงว่าแบบตัวเขามีเงินเยอะเหมือนกับว่าตัว The Hood เนี่ยรู้ปัญหาว่าลิลี่เนี่ยมีครบทุกอย่างแล้วขาดแค่เงินใช่ไหมล่ะเฮ้ย กูสามารถให้เงินมึงได้อะไร feel นั้น เพราะฉะนั้นนะผมว่ามันน่าจะมีช่วงหนึ่งที่ลิลี่อาจจะตัดสินใจร่วมงานกับ The Hood เพราะว่าฉากนี้ครับเป็นฉากที่ลิลี่กำลังเต้นด้วยความดีใจแล้วมีเงินเป็นฟ่อนๆ ซึ่งบรรยากาศสถานที่ครับเหมือนตรงนี้น่าจะเป็นห้องทำงานของไอ้ปาร์เกอร์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากที่ ช่วงหนึ่งของเรื่องอะลิลี่ทำงานให้ The Hood เพื่อแลกเงินอะไรประมาณนั้น แต่ในตัวอย่างนะครับลิลี่ไม่ใช่แค่ทำงานให้ The Hood อย่างเดียว ลิลี่เหมือนได้ทุนศึกษาต่อที่ MIT ด้วย โดยมีตัวละครหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับใน MIT ก็คือตัวละครตัวนี้ นักแสดงคนนี้คือจิมรัส ซึ่งตัวละครตัวนี้เราเคยเห็นมาครั้งหนึ่งในกัปตันอเมริกา Civil War เขาเป็นเหมือนหนึ่งในคณะอาจารย์ใน MIT นี่แหละ ซึ่ง MIT เนี่ย ชื่อเต็มของมันก็คือ Massachusetts Institute of Technology ก็คือสถาบันเทคโนโลยี Massachusetts นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์ คนเก่งๆ หลายคนใน Marvel จบที่นี่นะฮะ ยกตัวอย่างดังๆนะ ก็จะมีโทนี่สตาร์กก็จบที่นี่ เจมส์โรดก็จบที่นี่ คิวมองเกอร์ อีลิคิวมองเกอร์ก็จบที่นี่เหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัปตันอเมริกา Civil War นะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ในกัปตันอเมริกา Civil War ครับโทนี่สตาร์กเนี่ยเอาผลงานไปโชว์นะครับซึ่งผลงานชิ้นนั้นก็คือ BARF โปรแกรมปรับแต่งเติมภาพจากอดีต ในวันนั้นเนี่ยโทนี่สตาร์กและมูลนิธิ September Foundation ของเขาเนี่ยได้มอบทุนวิจัยให้กับทุกโครงงานเลยนะครับ โดยไม่มีพันธะและไม่ต้องเสียภาษีด้วย ซึ่งผมว่าลิลี่ครับได้เข้ามาศึกษาใน MIT เนี่ยก็น่าจะจากมูลนิธิ September Foundation ของโทนี่สตาร์กนี่แหละ ผมว่าน่าจะเชื่อมโยงกันตรงนี้ ซีนต่อมามันจะมีซีนหนึ่งที่ส่วนตัวนะ อันนี้เป็นส่วนตัวสุดๆเลยก็คือซีนนี้ คือซีนนี้มันเป็นซีนธรรมดาแหละ จับบรรยากาศเมืองใช่ไหมแล้วก็มีเหมือน subway ใช่ไหม subway line รถไฟใต้ดินวิ่งผ่านฟืบอะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้าง nostalgia หน่อย คิดถึง Spider-Man 2โทบี้แม็กไกวร์ซีนหยุดรถไฟแม่งนะคิดถึงนะ พอเห็นแล้วคิดถึงหน่อย อีกตัวละครหนึ่งที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นตัวละครอะไรเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ผมคาดเดาเองนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เห็นอยู่2ฉากฉากแรกเนี่ยก็เหมือนคุยกับลิลี่อยู่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปทำงานไปสมัครงานที่บริษัทดีๆมั่นคงมั่นคงก็น่าจะประมาณว่ารู้อยู่แล้วว่าลิลี่เป็นคนเก่งนะครับน่าจะจากการร่วมงานจากการพูดคุยหรืออะไรก็ตามแต่เขาพูดประโยคนี้คือมันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เราเห็นว่าไอ้เฮียเนี่ยรู้ว่าลิลี่แม่งเป็นคนเก่งก็แบบทำไมไม่ไปทำงานบริษัทเก่งๆอะมาอยู่กับพวกกูทำไม feel นั้นนะครับกับอีกซีนหนึ่งที่ควงมีดเดินเข้ามาบริษัทหนึ่งพร้อมกับเหมือนลูกน้องอีก2คนใช่ไหมผมคาดเดาว่าตัวละครตัวนี้น่าจะคือจอห์นคิงลูกพี่ลูกน้องของปาร์เกอร์นั่นแหละเพราะว่าตัวละครจอห์นคิงอะครับมันมีความสำคัญในช่วงชีวิตของตัวละครปาร์เกอร์มากเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครตัวนี้จะเป็นใครสักคนผมว่าก็มีโอกาสสูงที่ตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นจอห์นคิงนักแสดงคนนี้คืออัลเดน เอเรนไรส์นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการพยายามวิเคราะห์กันเยอะมากนะครับจากทางฝั่งเว็บต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันจุดที่เขาพยายามเชื่อมโยงกันแล้วผมว่าน่าสนใจก็คือเขาวิเคราะห์กันว่าตัวละครเนี้ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโอบาเดียสเตนตัวร้ายของไอรอนแมนส่วนตัวผมนะ ผมว่าก็ดูมีความเป็นไปได้ครับว่าตัวละครตัวนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับโอบาเดียสเตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งผมจั่วไว้แบบนี้ก่อนดีกว่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะว่ามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ เหมือนกับเป็นมือของลิลิเนาะกำลังถือวัตถุอะไรบางอย่างคล้ายๆกับ Arc Reactor นะครับเป็นเหมือนอุปกรณ์ให้พลังงานน่ะของชุดไอรอนแมนนะฮะแถมยังมีเหมือนห้องลับอ่ะห้องลับที่มันบอกนะครับก็มีแบบขีปนาวุธมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเขาก็เชื่อมโยงกับทรัพย์สินของ Stark Industry นะครับผมว่าตัวละครตัวนี้ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับโอเบริอาสแตนหรือไม่นะครับแต่อย่างน้อยๆอ่ะจากสิ่งที่เราเห็นน่ะตัวละครตัวนี้น่าจะช่วยลิลิในการหาของในการทำโปรเจกต์สานฝันของนางอ่ะเหมือนหาของให้เนี่ยมีอุปกรณ์คล้ายกับ Repulsor ใช่ไหมมีอาวุธพร้อมชุดเกราะก็มีมือสองหรือเปล่าคล้ายๆสภาพคล้ายๆมือสองกันนะ <laughs> นะก็เนี่ยอย่างน้อยๆนะผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มาช่วยเหลือลิลินะในการ support ของหาของนู่นนี่นอกนั้นก็เป็นซีนยิบยิบย่อยๆนะครับเป็นได้เห็นปาร์เกอร์โรบินส์ใช้พลังหายตัวต่อสู้มีซีนแบบ slow wanted ด้วยนะแต่ไม่ใช่แค่ slow เฉยๆนะครับอันนี้เป็นพลังของเขาแบบยิงแล้วเป็นเหมือนกระสุนเวทมนต์นะตัวละครไอ้ปาร์เกอร์นี่มันเหมือนใช้เวทมนต์แล้วแบบ ยิงเป็นลูกกระสุนเวทมนต์ได้อีกจังหวะหนึ่งของตัวอย่างที่เชื่อมโยงกับภาพยนตร์ไอรอนแมนในอดีตนะครับก็คือการสวมชุดเกราะจากระยะไกลถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราได้เห็นฟังก์ชันสวมชุดเกราะระยะไกลของโทนี่สตาร์คครั้งแรกกับ Mark 42 ในไอรอนแมนภาค 3ก็คือจังหวะซีนเนี้ยใช่ป่ะไอรอนแมน กำลังแบบจนมุมเลยกำลังจนมุมใช่ไหมแล้วก็เรียกเป็นมุกตลกหน่อยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เขาจะมีจังหวะเหมือน comedy แบบใน acting เขาอะใช่ป่ะจังหวะตลกตลกฮาฮาใน acting เขาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบดูมีเสน่ห์มากเลยสำหรับตัวโทนี่สตาร์กนะมันดูมีเสน่ห์มากเลยแล้วก็เรียกชิ้นส่วนแต่ละชิ้น ของ Mark 42 มาปุ๊บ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 ทีละอันทีละอันก็เท่มากซึ่งไอ้ฟังก์ชันระยะไกลของลิลิครั้งนี้ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกับของที่โทนี่สตาร์คเคยใช้นะครับแต่ของนางนี่เหมือนมาทั้งชุดใช่ไหมเหมือนมาทั้งชุดเลยของโทนี่สตาร์กนี่มาทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อหาในตัวอย่างแรกของซีรีส์ Ironheart เท่าที่ผมจับใจความได้นะก็ประมาณนี้ซึ่งก็พอที่จะเห็นนะก็พอที่เห็นเส้นเรื่องอยู่นะครับผมคาดเดาประมาณนี้นะว่าน่าจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของตัวลิลิเองพร้อมกับปูตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในจักรวาลด้วยก็คือ villain อย่างเดอะฮูดตัวละครลิลิเนี่ยเขาถูกจั่วไปแล้วก่อนหน้านี้ใน Wakanda Forever นะครับซึ่ง ใน Wakanda Forever เนี่ยตัวลิลิเขาเหมือนเรียนอยู่ที่ Cambridge Massachusetts ก็น่าจะจากมูลนิธิของโทนี่สตาร์กนั่นแหละนะเขาเคยเหมือนหว่านเอาไว้ไงโทนี่สตาร์คเขาเคยพูดเอาไว้นะครับซึ่งมันก็ยังน่าจะมีผลอยู่ ส่งผลให้ลิลิน่าจะได้ทุนจากตรงนั้นแล้วเข้าไปศึกษาที่ MIT เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ลิลิได้ไปเข้าศึกษาใน MIT นั่นหมายความว่าในซีรีส์ตัวนี้เราก็น่าจะได้เห็นพัฒนาการของตัวลิลิที่เก่งขึ้นนะอยู่ในสถาบันที่มีมาตรฐานสูงขึ้นนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวลิลิก็ถูก ทางฝั่งชูริแซวเอาไว้ว่าแบบโอ้ยนี่มันโรงเรียนระดับอบต.อะไรเงี้ย <laughs> การที่ลิลี่ได้มาศึกษาที่ MIT ก็เหมือนเป็นการยกระดับของตัวละครแหละ จริงๆ เปิดมาครั้งแรกเลยเนี่ยไอซีรีส์ Ironheart เนี่ยก็โดนดราม่าเลยนะครับ คือฝั่งคนดูครับ ส่วนใหญ่เขายังไม่เห็นแววว่าแบบลิลี่เนี่ยจะเข้ามาแทนโทนี่สตาร์กได้อย่างไร มันเป็นเรื่องเดียวของคำพูดแฟนๆ ที่มีต่อตัวละคร ทิชาร่าครับว่าไม่มีใครมาแทนทิชาร่าได้หรอกอะไร feel นั้น มันก็มีข่าวพูดคุยกันสองฝั่งนะครับ ทางฝั่งคนดูเขาก็แบบโอ้ยลิลี่เข้ามาฝั่งนี้คือใน comic อะ ตัวละคร Ironheart อะถูก push up แบบหนักมากว่าแบบเหมือนเป็นไอรอนแมนยุคต่อไปอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ก็เหมือนบิดชื่อหน่อย โดยที่ไม่ดูให้มันแบบเหมือนขึ้นมาแทนโทนี่สตาร์กมากเกินไปเพราะตัวละครโทนี่สตาร์กมันก็เริ่มดังในยุคหลังๆถูกไหมครับ มันก็แบบมีความพยายามบิดแหละก็เป็น Ironheart หัวใจเหล็กอะไรอย่างนี้แข็งแกร่งแข็งแกร่งจากข้างในอะไร feel นั้น ก็มีการพยายามบิดตั้งแต่ในตัว comic แล้ว คนดูเขาก็รู้สึกว่าแบบ นักแสดงที่มาเล่นเป็นลิลี่เนี่ยก็เหมือนยังเฉิดฉายไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ทางฝั่งฝ่ายผลิตทางฝั่ง MCU ทางฝั่งดิสนีย์เองเขาก็ออกมาแถลงนะครับว่าเราแค่เหมือนพยายาม present ตัวละครใหม่แหละ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะให้มาแทนใครหรืออะไรทั้งนั้น ก็ต้องการจะ present ตัวละคร Ironheart ให้แข็งขึ้นก็โอเคครับเขาก็มีเหตุผลทางฝั่งผลิต คนดูทางฝั่งคนดูก็มีสิทธิ์ที่จะคาดหวังว่าแบบเอ้ยถ้าจะมาแทนไอรอนแมนน่าจะต้องดูแข็งแรงดูเฉิดฉายกว่านี้นะครับน่าจะดูมีออร่ากว่านี้ เพราะตัวละครไอรอนแมนมันคือตัวละครที่กอบกู้จักรวาลเลยนะตัวละครไอรอนแมนของโทนี่สตาร์กเป็นตัวละครที่ในทางฝั่งโลกภาพยนตร์ทุกคนรักมาก มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงชีวิตสุดท้ายของโทนี่สตาร์กเยอะมากแล้วมันกลายเป็นตัวละครที่ทุกคนรักแน่นอนนะครับตัวละครตัวไหนก็ตามเนี่ยถ้าจะมาแทนที่ position ของไอรอนแมนเนี่ยยากยากมากจริงๆ ซึ่งพูดตามตรงนะ ผมดูตัวอย่างเนี้ยถ้าตัวละครลิลี่หรือ Ironheart จะขึ้นมาแทนตัวละครไอรอนแมนจริงๆ ผมก็มองว่ามันยังไม่ได้ จริงๆ ยังไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะต้องรอดูหลังจากจบซีรีส์ Ironheart เนี่ยตัวละครลิลี่จะไปได้ถึงไหน แต่ส่วนตัวผมนะ ผมยังไม่คาดหวังมากว่าแบบตัวละครลิลี่จะมาแทนไอรอนแมนได้เลยเหมือนแบบเฮ้ยไอรอนแมนรุ่นที่ 2 อะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่คาดหวังตอนนั้น เพราะว่าตอนเนี้ยผมมองว่าโฟกัสของจักรวาล MCU อ่ะมันไปอยู่ทางฝั่ง Avengers มากกว่านะครับแก๊ง Avengers ใหม่ที่เป็นแก๊ง Thunderbolts ตรงนั้นก็น่าสนใจมากมีเสน่ห์มากตรงนั้นดูดีมากๆ บวกกับว่า เดี๋ยวเราจะมี Fantastic Four อีกนี่มี Doctor Doom กลับมาอีก ซึ่ง Doctor Doom ก็คือโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าโฟกัสหนักๆของคนดูน่าจะไปคาดหวังกับทางฝั่งนั้นมากกว่า และยังมี Avengers ของทางฝั่งรัฐบาล Avengers หลักพวกนี้แล้วกันนะ Avengers หลักของกัปตันอเมริกาแซมวิลสันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสตรงนั้นจะแข็งกว่า มันเลยกลายเป็นว่าสำหรับผมนะ Ironheart เนี่ยมันเหมือนเป็นซีรีส์ที่ดูทางผ่านแหละครับ ยังไงซะก็ต้องเก็บก็ลองดูนะครับ ใครรู้สึกอย่างไรกับตัวอย่างของ Ironheart บ้างก็ลองคอมเมนต์แชร์กันนะครับ ส่วนตัวผม ตัวอย่างทำให้ผมยังรู้สึก ตื่นเต้นไม่ได้นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะยังทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ ส่วนตัวผมดูตัวอย่างแล้วแค่รู้สึกว่าอ๋อโอเค รับทราบจะมีอะไรเข้ามาใหม่มั่งใน MCU ทั้งตัวละครเหตุการณ์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากมาทุกทีนะครับ ภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตาม มันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ จะรู้ได้ไงครับ ก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้น มันคุยกับคุณหรือเปล่าสำหรับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ